Hi สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่าย เบญจวรรณค่ะ วันนี้นะลูกนะครูจะพาหนูไปทำแบบฝึกหัดในชุดที่ 1 ในเรื่องของสระอลดรูปเมื่อมีตัวสะกดแม่กนโดยเฉพาะตัวรอเรือนะคะ แบบฝึกหัดในชุดที่ 1 ของหนูนั้นหน้าตาเป็นยังไง เรามาดูแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับครูกันเลยค่ะ เอาละค่ะและนี่ก็คือแบบฝึกหัดในชุดที่ 1 ในเรื่องของสระอลดรูปเมื่อมีตัวสะกดแม่กนโดยเฉพาะรอเรือนะคะ เขาให้หนูทำอะไรเรามาดูคำชี้แจงกันเลยค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำให้ถูกต้อง พร้อมฝึกอ่านให้คล่อง เขาจะมีคำให้หนู แล้วหนูเนี่ยแยกเป็นคำอ่านนะคะ มาดูสิคะคำนี้ยกตัวอย่างคำนี้ค่ะคำนี้อ่านว่าพรพรพออนพรหนูก็แยกมาเลยพอพานพยัญชนะต้นเหมือนเดิมใช่ไหมคะสระอจากที่เขาลดรูปเขาก็มาอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะแล้วก็ตามด้วยรอเรือเขาอยู่ในแม่กนคือนอนหนูคำนี้ก็จะได้คำว่าพรพรแล้วคำนี้ล่ะลูกคำนี้อ่านว่า กรกรนะคะกอนกร กหนูก็เขียนไปเลยพยัญชนะต้นสระ นอหนูกรนะคะคำนี้อ่านว่ากร รอเรือเขาแปลงร่างเป็นนอหนูออกเสียงเป็นนอหนูนะถ้าเขาอยู่ข้างหลังนะคะ เขาอยู่ในแม่กนนะลูกนะต่อไปคำนี้อ่านว่าขอนขอนขออนอขอน ขอนหนูก็เขียนไปเลยขอไข่ สระอ นอหนู ขอนนะคะขอนแบบนี้เลยค่ะ ถ้าหนูเห็นแบบนี้นะถ้าหนูเห็นพยัญชนะต้นตัวอื่นแล้วก็รอเรืออยู่ข้างหลังให้หนูรู้ไว้เลยว่าเขามีสระอซ่อนรูปอยู่นะคะรอเรือออกเสียงเป็นนอนหนูนั่นเองนะลูกนะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าจรจอนจร จอนจรหนูก็เขียนไปเลยจรนะคะ แบบนี้เลย มาดูค่ะตัวแรกนี้อ่านว่าพรพอนพร ตัวต่อไปกร กอนกร ขอนขออนขอน จร จอนจรเอาละค่ะพอหนูทำแบบฝึกหัดกับครูเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้หนูกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องนะลูกนะไปอ่านให้คล่องเลยแล้วที่สำคัญหนูอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะสู้ๆนะลูกนะ ก็จบไปแล้วนะคะกับแบบฝึกหัดในชุดที่ 1 ในเรื่องของสระอลดรูปแม่กนโดยเฉพาะรอเรือ เป็นยังไงกันบ้างคะทำได้หรือเปล่าเอ่ย ครูเชื่อว่านักเรียนของครูเนี่ยทำได้แล้วก็ตั้งใจทำถูกต้องไหมคะ แล้วที่สำคัญหนูอย่าลืมนะคะ พอหนูทำแบบฝึกหัดกับครูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องนะลูกนะสู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย